สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับ เมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการอยู่แสดงนะครับอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาก็จะหยิบมาอัปเดตให้ดูได้ชมกันนะครับ หลังจากที่แสดงเสร็จบอสบอยก็เดินทางนะครับไปที่บ้านที่ขอนแก่นแม่ทำหน้าที่นะครับทั้งหัวหน้าวงแล้วก็พอถึงบ้านก็ทำหน้าที่คุณพ่อนะครับน่ารักเดี๋ยวไปดูไปชมนะครับ
มาอาศัยผมเปิดให้พักฟรี ที่หน้าบ้านมีป้ายกระดานอันใหญ่ เขียนว่าบ้านพักใจ ถามใครๆผมรู้ดี ด้านบริการผมรับประกันเต็มที่ อกหักมาหลายปีเลยรู้วิธีรักษา น้ำใบบัวบกเตรียมไว้แก้รอยฟกช้ำมีเหล็กคอยดามหอมผ้าซับน้ำตา มียาแก้ปวดให้กินให้นวดให้ทาพร้อมให้คำปรึกษา แก้ปัญหา ครบครัน ประกาศไปถ้าใครสนใจรีบติดต่ออกหักมาละก็ อย่ามัวรอให้นานนานรีบมารักษา ผมรอเยียวยาทุกทานเดี๋ยวจะสายเกินการเชิญแวะมาบ้านพัก ใจ ขอเสียงคนอกหักมาฟังลำหน่อยครับ ผู้ใดโสดยกมือสูงๆแน่จ้า ร่วมคนคนโสดคนอกหักมานี่ หมอลำใจเกินร้อยหน้าเวทีขอเปิดเป็นบ้านพักใจฮะ บ้านนี้ที่จะมีในความสุขนะครับ ภาพพี่น้องมวลเป็นน้ำกันตั้งแต่ต้นจนจบรายการ โมเมนต์บ้านพักคนชราเด้อ บ้านพักใจฮะ เอาหัวใจมาโฮมกันมานี่ แล้วก็มีความสุขไปพร้อมกันครับ อะไรนะลูก
ขวดที่อยู่ข้างบนไม่ได้
กินแบบนี้ก็ได้หนูโตแล้วดูดเลย โอ้ยจะเป็นนั่นเนาะเอาเอาใช่แบบนี้ไหม เอาเอาบอนี่
ไม่เอา
ไม่เอา เบิ่งนี่จะเป็นหูจัก เจ้าของไงเป็นสาวแล้วสิมาดูดขวดนมอยู่
พ่อ ไม่ใช่แย่งกันหนูอ่ะ
เอาดูดดูดดูดมันก็นมเหมือนกันนี่ลูกหนูก็กินนมอันนี้แหละ
ไปอ้วกเดี๋ยวไปอ้วก
เดี๋ยวพลอยอ้วกโอ้มามาพ่อจะไปหาพาไปหาไป มามาเดี๋ยวไปหาขวด ขวดอยู่ไหนขวดอยู่ไหน อืม
ไปจับมันนิดนึงน่ะ
ไหนขวดอยู่ไหน
กดเพชรที่กัดด้านหนึ่งน่ะ
กินโลดบ่ได้ติลูก กินโลดบ่ได้ติ ขวดอยู่ใส่บุ สิอยู่ตั้งเฮียน เออ เอากินโลดนะ
ไม่ ไม่ใช่
มันไม่ใช่มันนะ
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้มันเป็นแบบไหน
ตัวนี้อ่ะ
ขวดอยู่ไหนขวดอยู่ไหน ขวดอยู่ไหน ถามได้แต่ ใช่แบบนี้ไหม
ใช่
อืมโอ้ ดู บอกพ่อเศร้านุ่มเหรอจิลูก ยายเป็นสาวเหรอ กินเข่าวตัวบัดนี้ กินข้าวเด้อบัดนี้ พ่อให้ ไม่ให้กินนมแล้ว ยายเป็นสาวเหรอไหม ไม่ดูดนม ใส่หลอดก็บ่เอาอีกต้องใส่ขวด มันสิปากแว มันสิปากแว แวงอีก <laughs> เอาเอา ขอบคุณค่ะ
พ่ออยากดูเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ดูดื่มเอามัมมัมก่อน
พ่ออิ่มแล้ว
เอาว่างหันคือ
เมื่อลูกสาวนะครับน้องพลอยไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่จะดูดนมจากกล่องนะครับ <laughs> พ่อบอยก็ต้องรีบหาขวดเดี๋ยวก็คงอีกหน่อยน้องก็คงชินนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงอายุถ้าไป เรียนนะครับเข้าโรงเรียนศูนย์พัฒนาเนี่ยโรงเรียนในระดับ เด็กๆนะครับก็คุณครูก็จะฝึกนะครับให้กับน้องนะครับ ฝึกในการดูดนมกล่องนะครับแต่ถ้าฝึกไปตั้งแต่บ้านนะครับเดี๋ยวฝึกความเคยชินนะครับเดี๋ยวก็ชินไปเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักของบอสบอยแล้วก็ลูกสาวนะครับ